สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว โทรศัพท์มือถือ Xiaomi 13T Pro รีวิวแกะกล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของด้านในพร้อมกัน จะมีหูฟังนะครับแถมมาให้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น นี่ครับ พวกสาย USB หูฟังแล้วก็ของตามรูปนี้นะครับผม นี่ครับ ร้านนี้จะแถม หัวชาร์จให้ด้วยนะครับผม ในกล่องก็จะเขียน 120 วัตต์นะครับ fast charge แล้วก็ power bank นะครับ 10,000 มิลลิแอม ส่วนนี้ก็ โทรศัพท์นะครับ จะมีใบเสร็จทางร้านด้วยนะครับผม นี่ครับราคารวม 19,790 บาท นี่ครับ สีที่เราสั่งคือสีดำนะครับ Xiaomi 13T Pro Black เดี๋ยวให้ดูของแถมทั้งหมด เคสใส่ สายชาร์จ หัวเหมือนกันนะครับ
Type C to USB.
เปิดด้านข้างเหมือนเดิมนะครับ กดแช่หนึ่งครั้ง
ได้เลยก้า
ครับเดี๋ยวเราจะมารีวิว กล้องของ Xiaomi T13 Pro กันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายที่นอกอาคารนะครับ เดี๋ยวรอชมภาพสักครู่ เราได้ทำการรีวิวการถ่ายรูปและวิดีโอนะครับคร่าวๆ เดี๋ยวเรามาดูภาพพร้อมกัน ตัวนี้จะเป็นวิดีโอนะครับ ที่เราไปถ่ายข้างนอกอาคาร นี่ครับ
ซูมอะไรวะ
นี่ครับผม ระยะการซูมก็ประมาณเกือบ 50 เมตรนะครับ ก็สามารถเห็น เลขที่
ได้แค่นี้
ป้ายทะเบียน ถือว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ครับผม เป็นการถ่ายวิดีโอแบบเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยนะครับ ระบบกันสั่นถือว่าดีมาก นี่ครับ เราได้ทำการ ขยับแขนแล้วก็เขย่านิดนึงนะครับ ถือว่าภาพ ไม่สั่นมากนะครับ ไม่สั่นเลย ส่วนตัวนี้จะเป็นระยะซูม 20 ของกล้องนะครับ นี่ครับผม ภาพก็ค่อนข้างที่จะพอเห็นนะครับ แต่ ค่อนข้างที่จะไม่ละเอียดเท่าไหร่ ส่วนตัวนี้ระยะกล้องคูณ 10 นะครับ ถือว่าให้ภาพที่ชัดเจนเลยนะครับ โดยเฉพาะรูปรถแล้วก็ทะเบียนรถก็เห็นค่อนข้างที่จะชัดเจน ตัวนี้จะเป็นกล้อง ตัวขนาดไม่ได้ซูมนะครับ เป็น ขนาดปกติ ค่อนข้างที่จะชัดเจน ดูสวยงามเลยนะครับ ส่วนรูปนี้จะเป็นเลนส์วายนะครับผม
สวยงาม
ถือว่าสวยงาม ถ้าถ่ายวิวธรรมชาตินี่ยิ่งสวยนะครับ ตัวนี้จะเป็นของแถมนะครับที่เราถ่ายไว้ สำหรับร้านนี้ก็ขอแนะนำนะครับ ถือว่าดีมาก นี่ครับผม ไลกานะครับ สำหรับรีวิวการแกะกล่องแล้วก็การใช้งานกล้องและวิดีโอแบบคร่าวๆสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ